นครนายกผู้ว่าเยี่ยมชาวบ้าน นำทหารประชาชนจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำท่วม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกลงพื้นที่อำเภอบ้านนา ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนำทหารประชาชนจิตอาสานำกระสอบทรายช่วยชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม เมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 9 สิงหาคม 2565 นายอำพล อังคภากรณ์กุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกพร้อมคณะได้ลงพื้นที่บริเวณวัดทองย้อยหมู่ที่ 4 อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ได้นำทหารชาวบ้านจิตอาสาและประชาชน ได้นำกระสอบทรายจำนวนมากออกแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากจากบึงไม้สระบุรีและน้ำตก กระอ่างก่อให้เกิดมวลน้ำจำนวนมากไหลลงสู่คลองแม่น้ำบ้านนา เอ่อล้นเข้าบ้านเรือนประชาชนอย่างรวดเร็วและได้รับความเสียหายและฝากแจ้งประชาชนที่ขับรถเข้าไปในซอยวัดทองย้อยช่วยขับรถช้าๆเนื่องจากน้ำจะกระเด็นเข้ามาในบ้านได้
มาตอนประมาณกี่โมงพี่
ประมาณ ตี 5กว่านะครับ
อ๋อแล้ว
เขาประกาศว่าน้ำมา
อ๋อ
พอเช้ามาก็จมมาเลยครับ
อืม น้ำเริ่มเข้าบ้านยัง
ก็หลังครัวครับแต่ว่า ในห้องน้ำแต่ว่าพื้นบนนี้ยังครับ
อ๋อเข้าทางด้านหลัง
ครับเข้าทางด้านหลังครับ
ไอ้วัชพืชไอ้สิ่งกีดขวางทางน้ำเนี่ยผมได้ มาเร่งสัก2 เดือนที่แล้วผมรู้แล้ว
ใช่ตอนนี้ว่าสพูด
เข้าใจไงคือสภาพคลองคุณทำอะไรมันไม่ได้อยู่แล้ว
มาจากบ้านนานะครับ ตอนนี้ในเขตเทศบาลตำบลบ้านนาที่เรารับมวลน้ำอยู่นะครับ ก็มาจากทางบึงไม้ส่วนหนึ่งเลขส่วนหนึ่งก็คือมาจากทางอ่าง ก็เนื่องจากว่ามีการก่อสร้างในพื้นที่อยู่พอสมควรก็เลยทำให้ผังเมืองเปลี่ยน ซึ่งปัจจุบันตอนเนี้ย น้ำอาจจะขึ้นได้ช้ากว่านี้ แต่วันนี้คือรอบเนี้ยรู้สึกว่าน้ำขึ้นเร็วมาก เมื่อตอนเช้าผมมานะครับ เอามากระสอบทรายมาแจกชาวบ้านเขาอะน้ำยังไม่ได้ขึ้นในพื้นที่เลย แต่กลับมาอีกรอบหนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็น้ำได้ขึ้นถึงหัวเข่าแล้ว ขณะที่การป้องกันของเทศบาลตำบลบ้านนาก็ทำอย่างเต็มที่ดีที่สุดแล้ว แต่ว่ามวลน้ำที่มีปริมาณเยอะขึ้นนะครับ จึงทำให้สาเหตุเกิดน้ำเกิดขึ้นรอการระบายนะครับ มีการท่วมบ้านในหลังคาเรือนที่มีพื้นที่ต่ำ และก็ในคลองบริเวณบ้านนานะครับ
สมบัติเนินใหม่นครนายก ภาพข่าว ณรงค์ พัดขำ News24 รายงาน